ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันว่า อาบน้ำ ฝันว่าได้อาบน้ำ หรือฝันเห็นการอาบน้ำ ฝันเห็นคนอื่นกำลังอาบน้ำ หรือฝันเห็นตนเองกำลังอาบน้ำอยู่ หากเป็นน้ำที่ใสสะอาด คุณกำลังจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ล้วนเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต สิ่งดีๆที่เข้ามาที่มีผลพลอยได้ที่เกิดจากการกระทำของตัวคุณเมื่อครั้งก่อน ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้เลื่อนเงินเดือนสูงขึ้น ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย หัวหน้างานหรือผู้บริหาร จนทำให้ได้รับโอกาสที่ก้าวหน้าทางการงานมากขึ้น ทางด้านโชคลาภนั้น ใครที่เสี่ยงดวง ลุ้นโชคในช่วงนี้ไว้บ้าง คุณกำลังจะมีข่าวดีจากการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ แต่ก็ไม่ใช่โชคลาภก้อนใหญ่มากนัก ดังนั้นคุณจึงไม่ควรมือหนักกับการลงทุนในด้านนี้มากนักเท่าไหร่ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่เป็นเรื่องสิริมงคลแก่ครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่น่ายินดี หรือว่าข่าวที่ส่งให้เกิดความปลาบปลื้มใจกับครอบครัวของคุณ หรือใครที่ฝันเห็นว่าตัวเองได้อาบน้ำ แต่เป็นน้ำที่ไม่สะอาด น้ำสกปรก เปรอะเปื้อนไปหมด ให้ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้มีเคราะห์ร้ายเข้ามา มีปัญหาในชีวิตเข้ามาให้คุณต้องปวดหัวในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากสิ่งที่คุณทำเอง หรือมีคนอื่นนำมาให้ การงานจะยุ่งยาก มีความซับซ้อน และมีปัญหายุ่งยากที่คุณต้องแก้ไขอยู่เสมอ ซึ่งล้วนเป็นปัญหาจากเพื่อนร่วมงานที่ทำให้เกิดปัญหาจุกจิกกวนใจ ส่วนเลขเด็ดของผู้ที่ฝันว่าอาบน้ำ เลขเด็ดได้แก่ เจ็ด ส่วนเลขมงคลเด่นรองนั้น ได้แก่ หนึ่งเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า และ เก้าสองเจ็ด เลขเด็ดและคำทำนายฝัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับวันนี้ ทำนายฝันเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ